สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เราก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยท่านนะครับ ที่ไปปลุกเสกนอกวัดครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาชมเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับ 9 อาจารย์ครับผม ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของเขาเรียกว่า วัตถุมงคลที่มีประสบการณ์ครับ แล้วก็พุทธคุณเนี่ยขลังตั้งแต่เริ่มปลุกเสกเลยครับผม แล้วก็เรียกว่ามีการลองของหลวงพ่อกวยท่านด้วยครับ ก็คือเป็นนักเลงเจ้าถิ่นอย่างที่ผมเคยเล่าไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็พูดว่าจะขลังจริงหรือเปล่า นะครับ หลวงพ่อกวยท่านก็เลยมีการออกไป ขอ ออกไปแล้วก็หยิบเหรียญ จตุรพิธพรชัยเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของท่านนะครับ ออกไปให้กับนักเลงเจ้าถิ่นลอง แล้วก็นำไปลองครับ ยิงหลังวัดนะครับ แชะแชะแชะสามแชะครับผม หลังจากนั้นก็กลับเข้ามาขอกราบขอเข้ามาหลวงพ่อครับ เพราะว่ายิงไม่ออก แล้วเหตุการณ์นี้ครับก็เป็นที่ประจักษ์กับ สายตาของ ลูกศิษย์ลูกหาของเกจิอาจารย์หลายๆท่านครับ แล้วก็รวมถึงคนที่มาร่วมงานพิธีนี้ด้วยครับผม เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับของ9อาจารย์เนี่ยเป็นชุดเหรียญของ พระเกจิดังครับ ที่ได้รับความ นิยมครับผม ตลอดมาตั้งแต่เริ่มสร้างจนกระทั่ง ทุกองค์เนี่ยมรณภาพไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นชุดเหรียญที่รวม พระดีเกจิดังครับถึง 9 รูปด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นเลขมงคลครับ แล้วก็อีกทั้งยังมีพิธีปลุกเสกที่เขาเรียกว่าเป็นพิธีใหญ่เลยครับผม โดยสุดยอดคณาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นครับ ที่สำคัญเนี่ย เป็นชุดเหรียญที่ดีแล้วก็ครบเครื่องเรื่องของพุทธคุณด้วย แล้วก็มีประสบการณ์ เคยว่าเห็นกันจะๆมากครับในหมู่ของลูกศิษย์และผู้ที่บูชาเก็บไว้ครับ จนหลวงพ่อกวยท่านเมื่อกลับมาถึง วัดโฆสิตารามเนี่ยยังบอกกับลูกศิษย์ลูกหาเลยครับว่าให้เก็บวัตถุมงคลของงานพิธีชุดนี้ไว้นะครับ เพราะถือว่าเป็นงานที่พิธีขลังมากแล้วก็ เขาเรียกว่าสุดยอดของเกจิอาจารย์เลยก็ว่าได้ครับจตุรพิธพรชัยครับก็คือพรที่จะทำให้เกิดความเรียกว่าสวัสดีมีชัยครับ มีด้วยกัน4ประการ เป็นพรที่พระสงฆ์เนี่ยท่านให้แก่ชาวบ้านหรือคนที่มาทำบุญตักบาตรนะครับ ก็คือพร4ประการ 1 ก็คืออายุ คือให้มีอายุยืนครับ มีชีวิตที่ดี 2. วันนะ ให้มีความสวยงามครับมีชื่อเสียงและเกียรติยศครับผม แล้วก็อันที่3ครับสุขะ คือให้ความสุขกายสบายใจ มีความสะดวก 4. พละ คือให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ครับ นะครับแล้วก็มีพวกพ้องบริวาร พร4ประการนี้นะครับเป็นพรที่ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้จึงถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากครับเวลาที่เราไปทำบุญตักบาตรนะครับหลังจากตักบาตรเสร็จก็ขอพร สังเกตไหมครับว่า พระภิกษุท่านก็จะให้พรเรา4ประการเนี่ยครับผมเลยไม่แน่ใจว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ย พอทราบความหมายมาก่อนหน้านี้ไหมแต่ถ้าไม่ทราบวันนี้ครับก็คือความหมายที่ผมบอกทุกคนไปนะครับถือว่าเป็นพรที่พระพุทธเจ้านะครับมีการ ตัดเอาไว้ก็คือถือว่าเป็นพรที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่มอบให้กับคนที่มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ ครับ เหรียญจตุรพิธพรชัย 9 พระอาจารย์นะครับก็คือการจัดสร้างเหรียญพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณค่าทางเวทมนต์คาถา 9 รูปพร้อมๆกันครับผมแล้วจัดพิธีพุทธาภิเษกที่วัดรัตนชัยที่เมืองกรุงเก่าอยุธยานะครับเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2518 ครับความเป็นมาในการจัดสร้างนะครับก็คงขออนุญาตย้อนให้พี่ๆที่ดูคลิปนี้ ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ ในเรียนนุ่มดีครับก็คืออดีตผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดอยุธยาเนี่ยแหละครับท่านเป็นผู้เข้าถึงเขาเรียกว่าพระรัตนตรัยนะครับ อย่างใกล้ชิดครับสมัยที่ท่านเป็นผู้บัญชาการเรือนจำเมืองกรุงเก่า และหลังจากนั้นครับในช่วงสุดท้ายของชีวิต ของท่านที่จะเกษียณอายุราชการและจะกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดครับ ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าด้วย ที่วัดเขาใหญ่ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านท่านนะครับก็คือเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็เป็นวัดที่ เรียกว่าเป็นวัดบ้านเกิดของท่าน ชำรุดทรุดโทรมมากครับเนื่องจากว่าไม่มีการเขาเรียกว่าการบูรณะมานานแล้ว ดังนั้นครับท่านก็จึงได้มีความตั้งใจที่จะหารายได้ส่วนหนึ่งนี่แหละไป เขาเรียกว่าปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่ให้มันดีขึ้นมาสวยงามขึ้นแล้วก็เป็นให้ประชาชนนะฮะได้เข้ามาใช้ในการทำกิจกรรมทางศาสนา ท่านก็จึงได้มีการเข้าไปกราบเรียน หลวงปู่ดู่ครับพรหมปัญโยที่วัดสแก ซึ่งถือว่าท่านเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดูแบบใกล้ชิด แล้วก็ขออนุญาตขอคำปรึกษาในการที่จะจัดสร้างเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับ แล้วก็พระพิมพ์ต่างๆ เพื่อประโยชน์ในการที่เขาเรียกว่า หารายได้แล้วก็ บำรุงพระพุทธศาสนาด้วย หลวงปู่ดูท่านก็เลยจึงเมตตาครับผม แล้วก็แนะนำให้คำปรึกษาท่านนะครับ ในการที่จะจัดสร้างวัตถุมงคล แล้วก็ตลอดจนวิธีกรรมต่างๆ และก็ การนิมนต์ครูบาอาจารย์มาร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลในพิธีนี้ครับผมนะครับ การที่จะนิมนต์ พระเกจิอาจารย์แต่ละรูปมาเนี่ย หลวงปู่ดูเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้ให้คำเขาเรียกว่าแนะนำ แล้วก็เขาเรียกว่าไงครับ แต่ละท่านที่มาร่วมปลุกเสก ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ วัตถุมงคลของ ท่านเนี่ยเป็นที่ยอมรับของลูกศิษย์ลูกหา ขนาดหนังสือพิมพ์นะครับ อย่างที่ผมนำมาลงให้กับ ทุกคนเห็นเนี่ย หลวงปู่ดูท่านยังมีการกล่าวเลยว่าแต่ละท่านเนี่ยเก่งมาก และ วัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้ครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่เขาเรียกว่า ขลังมากๆ และเก่งมากๆ หลวงปู่ดูท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านยังชมเลยอะครับผม นะครับ วัตถุมงคลนะครับ ในการจัดสร้างครั้งนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับในการพุทธาภิเษก ใน พิธีนี้นะครับ ก็จะมีพระสมเด็จ 9 ชั้น เนื้อผงครับ พระแก้วมรกต เนื้อผงเหมือนกัน 3 ฤดูครับ แล้วก็มีพระ 3 สมัย เนื้อผง จะมีพิมพ์ เชียงแสน สุโขทัย อู่ทองนะครับ แล้วก็พระปิดตามหาลาภที่ทำไปครั้งที่แล้วนะครับ พระสมเด็จหลังรูปเหมือนสมเด็จโตครับ แล้วก็ พระศรีมณฑปอ่างทอง นะฮะ อันนี้ก็มีการเข้าพิธีปลุกเสกในครั้งนี้ด้วย แล้วก็นับว่าที่โดดเด่นที่สุดก็จะเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัย 9 พระอาจารย์นี่แหละครับ ในการจัดสร้างนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 9 รูปก็คือจะมี หลวงปู่ศรีนะครับ ที่ผมนำรูปมาให้กับทุกๆคนได้เห็นนะครับ เผื่อว่าจะเคยผ่านตา หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าใน จำนวนเหรียญ9เหรียญตรงนี้ครับ มีพิธีปลุกเสกมาอย่างไรบ้าง วันนี้ก็นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้รับทราบนะครับ เผื่อว่า อย่างที่ผมบอกทุกครั้งเลยครับ เวลาทำคลิปผมเองก็เหมือนกัน เผื่อได้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสไปเดินตามแผงพระนะครับ หรือสถานที่ต่างๆ แล้วมีโอกาสได้พบเจอวัตถุมงคลครับ เนี่ยแหละครับ ถ้าเราเขาเรียกว่ามีวาสนา เก็บเลยครับผม ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ปัจจุบันนี้คือต้องบอกเลยครับว่าหายากมาก แล้วก็ พิธีกรรมยิ่งใหญ่นะครับในการที่จะปลุกเสก ก็มีด้วยกัน9รูปก็คือมีหลวงปู่ศรีครับแล้วก็มีหลวงพ่อนอหลวงพ่อออดครับหลวงปู่ถิน หลวงพ่อพิงครับหลวงพ่อกวย หลวงพ่อนายหลวงพ่อโกย หลวงพ่อแพรครับรูปสุดท้าย เหรียญจตุรพิธพรชัย 9 พระอาจารย์นะครับจำนวนสร้างเนี่ย ก็คือหมายถึงแต่ละองค์ที่มีการจัดสร้างเหรียญมานะครับก็หลวงพ่อกวยท่านก็ 5,599 เหรียญครับ หลวงพ่อ แพร 5,599 เหรียญเหมือนกันนะครับรวมทั้งสิ้นเลยจำนวนการสร้างก็ 53,991 เหรียญครับมีด้วยกันเขาเรียกว่าประมาณเขาเรียก2เนื้อครับมีเนื้อเงินแต่เนื้อเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเฉพาะบางอาจารย์นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองเนื้อเงินและรมดำเป็นเหรียญรูปไข่ครับขนาดความกว้างก็ประมาณ 2.4 เซนติเมตรแล้วก็ความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.3 เซนติเมตรอันนี้ข้อมูลจากที่พี่ๆท่านมีการลงเอาไว้ใน Facebook แล้วก็ Google นะครับผมก็นำมาบอกเล่าให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้รับทราบนะครับเผื่อว่า อาจจะไปพบเจอตรงนี้นะครับส่วนด้านหน้าเนี่ย จะเป็นรูปหลวงพ่อแต่ละอาจารย์ครับประทับนั่งครึ่งองค์ผมจีวรนะครับลดไหล่ ที่สังคติมีเลข9ไทยครับผม ด้านหลังเนี่ยจะเป็นอักขระยันต์ประจำองค์ของแต่ละ เกจิอาจารย์ท่านนะครับโดยรอบอักขระยันต์เนี่ยจะมีหนังสือไทย คำว่าอายุวันนะสุขะพละ นะครับทุกเหรียญริมขอบเหรียญโดยรอบเนี่ยมีตัวหนังสือไทย มีความหมายก็คือเหรียญจตุรพิธพรชัยที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่สุพรรณบุรีครับผมการจัดสร้างเหรียญ ครั้งนี้นะครับก็ในเรียนนุ่มดีที่เป็นอดีตผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยนะครับก็เป็น ประธานดำเนินงานทั้งหมดนะครับแล้วก็ เป็นผู้เสียสละ ทั้งกำลังทุนทรัพย์แล้วก็กำลังกายในการที่จะ จัดพิธีในครั้งนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคือการอาราธนา พระอาจารย์ ผู้ทรงวิทยาคม ความขลังตามวัดต่างๆนะครับที่เป็นผู้เลื่องลือทั้งกิตติคุณในสมัยนั้นมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกเนี่ย นะครับได้มีการประชุมเขาเรียกว่าประชุมกลั่นกรองกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยครับเพราะว่า จะ เรียกว่านิมนต์พระอาจารย์ท่านไหนมาร่วมปลุกเสกด้วยเพราะความตั้งใจที่จะระดมทุนในการจัด สร้างนะครับ วัดแล้วก็ต้องการที่จะให้เหรียญที่มีวัตถุมงคลต่างๆที่มีการทำขึ้นมาเนี่ย ให้เป็นของขลังแล้วก็ให้กับ พี่น้องประชาชนที่มาร่วมพิธีและนำไปบูชาเนี่ยนะเพื่อเป็นวัตถุมงคลที่ ดูแลปกป้องตัวเองครับในสมัยก่อนก็ถือว่า ยังเป็นชนบทอยู่นะครับอันตรายต่างๆก็มีมากทั้งเรื่องของโจรผู้ร้ายนะครับเมื่อเห็นว่า มั่นใจเรียบร้อยแล้วครับ ในเรียนเนี่ยนะครับก็ได้ นำข้อมูลทั้งหมดนะครับวิธีการต่างๆรายละเอียดต่างๆเนี่ย ไปกราบเรียนหลวงปู่ดูนะครับว่า จะดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆโดยเริ่มต้นจากการสร้างเหรียญจตุรพิธพรชัยเนี่ยนะครับให้ครบ9อาจารย์ตลอดทั้งพระพิมพ์แบบต่างๆให้ครบตามจำนวนเสร็จแล้วครับก็ได้นำเหรียญของแต่ละ อาจารย์เนี่ยนะครับไปขอความเมตตาแต่ละท่านให้ช่วยปลุกเสกเดี่ยวตามวัดต่างๆของท่านก่อนถึง9วัดนะครับเมื่อครบกำหนด1เดือนแล้วเนี่ยครับก็จึงไปขอรับเหรียญคืนมาเพื่อที่จะมาเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกที่วัดรัตนชัยครับผมพิธีพุทธาภิเษกใน เริ่มในวันอาทิตย์ที่1มิถุนายนนะครับ2518ซึ่งตรงกับวันแรม7ข้ามเดือน7ปีเถาะครับ ในพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้นะครับเกจิอาจารย์ ที่รับนิมนต์ครับมาร่วมพิธีทั้งหมดมี16รูปนะครับก็จะมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับผมรูปแรกหลวงพ่อนอวัดกลางครับหลวงพ่อถินวัดป่าเลไล หลวงพ่อใหญ่ วัดสแกหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์โก่งธนูครับหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง หลวงพ่อเสงวัดกัลยาณิมิตรครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลวงพ่อไว วัดบางซ้ายครับผมแล้วก็หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งก็ถือว่าเป็นสุดเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงมากๆเลยโดยเฉพาะจิ้งจกครับผม แล้วก็หลวงพ่อ พระราชสุวรรณโสพลครับวัดพนังเชิงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ แล้วก็หลวงพ่อเฉลิมวัด พระญาติการามครับหลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์ หลวงพ่อโป่งวัดขุนทิพย์ครับแล้วก็สุดท้ายท่านเป็นหลวงพ่อสมบูรณ์วัด เขาถ้ำบุญนาคนะครับซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่ศรีวัด เขาถ้ำบุญนาคเลยนะครับซึ่งมาเป็นตัวแทนของหลวงปู่ศรี พิธีนี้นะครับหลวงปู่ดู่ท่านเนี่ย ได้ให้ในเรียนนะครับก็คือไปนิมนต์หลวงปู่ศรีครับมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้ด้วยแต่ด้วยหลวงปู่ศรีเนี่ยท่านอายุ126ปีครับผมท่านจึงมอบหมายให้กับพระอาจารย์สมบูรณ์เนี่ย ซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของท่านเนี่ย และเป็นเจ้าอาวาสในขนาดนั้นครับไปร่วมพิธีในนามของท่านแต่ว่า เป็นเรื่องที่คนมีการพูดกล่าวกันมาครับว่าหลวงปู่ศรีท่านก็ได้เดินเขาเรียกว่าเดินยานนะครับ มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้ด้วยเพราะถือว่าท่านรับนิมนต์จากหลวงปู่ดู่แล้ว และนอกจากหลวงปู่ศรีแล้วนะครับที่เดินยานมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยก็ยังมีอีกท่านหนึ่งที่เดินยานมาร่วมพิธี ในครั้งนี้ด้วยก็คือหลวงปู่ดู่วัดสแกครับเพราะว่าท่าน รับปากในเรียน แล้วว่าจะช่วยปลุกเสกอย่างเต็มที่ในพิธีนี้ครับผมพิธีนี้นะครับขนาด เขาเรียกว่าหลวงพ่อกวยท่านนะครับยังเอ่ยปากกับลูกศิษย์ท่านเลยครับว่าเป็นพิธี ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับซึ่งรวมเกจิอาจารย์ต่างๆไว้ ถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่ต้องเขาเรียกว่าให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเก็บเอาไว้บูชาครับ ไม่เขาเรียกว่างานพิธีแบบนี้นะครับไม่กี่งานนะครับที่หลวงพ่อกวยท่านเนี่ย จะเอ่ยปากบอกกับลูกศิษย์นะครับถึงความขลังหรือว่าความศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่ท่านก็จะที่ทำคลิปมานะครับท่านก็จะนั่งเป็นองค์สุดท้ายในการปลุกเสกวัตถุมงคลให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาที่จะนำไปบูชานะครับหรือคนที่จะเช่าบูชาไป แต่พิธีนี้ถือว่าหลวงพ่อท่านเองมีการบอกกล่าวกับลูกศิษย์เลยครับว่าให้เก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่า มีความศักดิ์สิทธิ์ในพิธีมากๆเลยนะครับ แล้วในการ เขาเรียกว่าทำพิธีครั้งนี้เนี่ยหลวงพ่อกวยท่านก็ยังมีการ บอกกล่าวอีกนะครับถึงคุณพิเศษของ ครูบาอาจารย์เกจิแต่ละท่านนะครับที่ท่านสัมผัสได้ในการปลุกเสกครั้งนี้นะครับอย่าง หลวงพ่อนอครับก็มีคุณพิเศษในเรื่องของมหาอุดซึ่งเป็นเลิศนะครับแล้วก็หลวงพ่อออดมีความเข้มแข็งทางด้านคงกระพันชาตรีเวลาปลุกเสกเนี่ยนะครับหลวงพ่อกวยท่านสัมผัสได้ถึงตัวเถาะจะหลุดออกมาจากปากของหลวงพ่อออดเลยครับผม แล้วก็หลวงพ่อพริ้งครับจะมีดีในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยกำบังภัยอย่างยอดเยี่ยมครับผม สำหรับเหรียญจตุรพิธพรชัยของหลวงพ่อกวยนะครับหลังจากเขาเรียกว่าพุทธาภิเษกเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมเล่าตอนแรกนะครับก็มีการลองของจากเขาเรียกว่าเจ้าถิ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เผื่อ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับได้มีโอกาสพบเจอ ก็ลองดูครับเพราะว่าปัจจุบันเหรียญรุ่นนี้ผมก็เห็นเขามีการลงประมูลกัน ในเว็บนะครับก็ถือว่ามีราคาที่สูงเหมือนกันสำหรับ ประชาชนคนทั่วไปอย่างผมหรือ ทั่วๆไปนะครับเพราะถือว่ามีราคาแล้วคนที่นำไป บูชานำไปพกติดตัวเนี่ยนะครับ ก็ประสบกับเขาเรียกว่า แคล้วคลาดปลอดภัยกันมาจนเป็นเรื่องเล่า กันมาแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่า เผื่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ได้ไปพบเจอก็ลองดูครับนะครับ ลองดูก่อนในบาง YouTube เนี่ยนะครับ ก็มีพี่ๆหลายท่านก็นำเหรียญที่เป็นของแท้นะครับ เอามาให้ดู แล้วก็เอามาบอกจุดจ่ายตังค์ด้วยนะครับ ยังไงก็ลองหาเพิ่มเติมดูได้ แต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาตัวลิงก์มาให้เผื่อว่าจะได้เข้าไปดูกัน ภาพแต่ละภาพก็ต้องขออนุญาตขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เป็นเจ้าของภาพผมเองก็ไม่ได้นำภาพมาเพื่อที่จะไปหลอกลวงเรื่องของการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว การทำ YouTube ตรงนี้ของผมเนี่ย ช่องนี้นะครับไม่มีการจำหน่ายวัตถุมงคล แต่เป็นการมาพูดคุยนะครับ มานำเสนอวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยท่าน หรือว่าของเกจิอาจารย์ท่านอื่น ซึ่ง เขาเรียกว่ามีความอัศจรรย์ หรือว่ามีปาฏิหาริย์ที่เกิดกับคนนำไปบูชาแล้ว มาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รับทราบเผื่อว่าได้มีโอกาสพบเจอแล้วนำมา ติดตัวครับ จะได้เกิดเป็นเขาเรียกว่าความคุ้มครองกับตัวเราหรือครอบครัวเราด้วยนะครับ ภาพแต่ละภาพก็ ต้องยอมรับเลยว่าสวยมากๆนะครับ ความคมชัดด้านหลังซึ่งเป็น ยันต์ประจำเขาเรียกว่าประจำตัวของเกจิอาจารย์แต่ละท่านเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นรูปของเกจิอาจารย์ 9 องค์ ซึ่งนำมาประดิษฐ์เอาไว้ที่เหรียญนะครับ พี่ๆเพื่อนๆลองดูก่อนนะครับเผื่อไปเจออาจจะรู้ว่าเป็นเหรียญของอาจารย์ท่านนี้ท่านนี้ แต่อาจจะยังไม่ทราบเรื่องของ พิธีต่างๆที่ผ่านมาว่ามีความขลังแค่ไหนแล้วมีมาความเป็นไปมาอย่างไรบ้างนะครับ ยังไงคำพูดคำจาถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่างเพราะผมชอบทำอะไรที่มันแบบสดๆไปเลยครับ ไม่ต้องตัดต่อเหมือนกับการมานั่งคุยกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้คำพูดใดผิดพลาดไปหรือออกเสียงไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ข้อมูลไหนตกหล่นไปก็พี่ๆก็มีการแนะนำเพิ่มเติมมาได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆข้อมูลที่มีการลงเอาไว้ และผมนำมาบอกต่อขอบคุณครับ สวัสดีครับ